แล้วได้เรียนไหมครับพี่
ยังไม่ได้เรียน
ปัจจุบันในสังคมไทยมีความเหลื่อมล้ำเกิดขึ้นในทุกๆระดับ ที่เกิดจากความเหลื่อมล้ำด้านโอกาส ทั้งมิติโอกาสทางการศึกษา กลุ่มคนรายได้น้อยจะเข้าถึงการศึกษาที่ดีได้น้อย ด้วยเหตุนี้คณะผู้จัดทำจึงเล็งเห็นปัญหาที่เกิดขึ้น และต้องการที่จะมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา จึงเกิดโครงการนี้ขึ้นมาค่ะ กราบเรียนอาจารย์และคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ต่อจากนี้จะเป็นภาพการนำเสนอโครงการของพวกเรา เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ วัตถุประสงค์โครงการ หนึ่ง เพื่อช่วยเหลือและส่งเสริมการอ่านให้กับเด็กที่ด้อยโอกาสให้ได้มีโอกาสในการเรียนรู้ สอง เพื่อพัฒนาการอ่านเพื่อปลูกฝังนิสัยรักการอ่านให้แก่เด็กไทย สาม เพื่อให้เด็กทุกคนได้มีโอกาสและสามารถเข้าถึงการศึกษาได้อย่างเท่าเทียม สี่ เพื่อแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา กลุ่มเป้าหมายของโครงการนี้นะคะ ก็คือเด็กไทยที่ด้อยโอกาสในการดูแลของมูลนิธิหลวงตาน้อย บ้านเลขที่ หนึ่งเจ็ดสองทับสามศูนย์ หมู่ ห้า คลองโยง ตำบลศาลายา อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐมค่ะ
ในส่วนของสถานที่การดำเนินการนะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยทำให้ผู้จัดทำไม่สามารถลงพื้นที่หรือไปทำงานร่วมกันได้นะครับ ขอบเขตของการทำงานจึงจำกัดอยู่ในพื้นที่ของแต่ละคนนะครับ โดยเราเนี่ยจะใช้ ไลน์ และ Zoom ในการสื่อสารกันครับ แล้วก็จะติดต่อกับมูลนิธิหลวงตาน้อยผ่าน Facebook ของมูลนิธิครับ ต่อมาเป็นเรื่องของระยะเวลาในการดำเนินโครงการนะครับ ในสัปดาห์ที่สองและสามของเดือนกันยายนเนี่ยเราจะจัดเตรียมเอกสารแต่งบทนิทานและก็วาดภาพประกอบครับ ในสัปดาห์ที่สี่เราจะจัดองค์ประกอบของหน้าและรูปแบบหนังสือนิทานครับ พอเข้าเดือนตุลาคม สัปดาห์ที่หนึ่งและสองของเดือนจะเป็นช่วงที่โรงพิมพ์จะจัดทำหนังสือนิทานนะครับ และก็จะจัดส่งไปยังมูลนิธิในสัปดาห์ที่สองเช่นเดียวกันครับ วิธีการดำเนินการนะครับ ขั้นวางแผนและการดำเนินงานเนี่ยเราจะร่วมกันคิดและเสนอหัวข้อที่ต้องนำมาจัดทำโครงการนะครับ รวมถึงรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้อง เช่นรายชื่อมูลนิธิ การจัดทำนิทาน แล้วก็รายชื่อโรงพิมพ์ครับ ต่อมาจะเป็นขั้นเตรียมการครับ เราจะแบ่งหน้าที่กับสมาชิกภายในกลุ่ม แล้วก็กำหนดวันเวลาเริ่มและสิ้นสุดของโครงการอย่างชัดเจนครับ ต่อมาเป็นขั้นดำเนินงานนะครับ เริ่มแรกเราจะจัดทำหนังสือนิทานแต่งนิทานเกี่ยวกับอาชีพครับ แล้วก็เรียบเรียงภาษาให้เหมาะสม รวมทั้งสอดแทรกคำศัพท์ภาษาอังกฤษด้วยนะครับ แล้วก็มีคำแปลภาษาไทยด้วย ขั้นตอนต่อมาเราจะวาดภาพประกอบพร้อมลงสีครับ ขั้นตอนถัดมาเราจะตรวจสอบความเรียบร้อยของงานครับ เสร็จพอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะส่งงานที่เสร็จเรียบร้อยไปให้กับโรงพิมพ์ครับ แล้วก็ให้โรงพิมพ์พิมพ์จำนวน ยี่สิบ เล่มครับ ในขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยเราจะนำหนังสือนิทานเล่มเล็กเนี่ย ไปส่งให้กับมูลนิธิหลวงตาน้อยเพื่อส่งต่อให้กับเด็กๆต่อไปครับ
นอกจากที่เราส่งตัวหนังสือนิทานให้กับทางมูลนิธินะครับ กลุ่มของเรายังสร้างเพจ Facebook ที่ชื่อว่านิทานสร้างสุขเพื่อน้อง เอาไว้สำหรับประชาสัมพันธ์ และก็เราได้ทำการลงตัวหนังสือนิทานโดยทำเป็นอัลบั้มเอาไว้นะครับ เพื่อหากมีใครสนใจอย่างเช่นผู้ปกครองที่มีบุตรหลานสามารถที่จะนำหนังสือนี้ไปอ่านให้บุตรหลานของท่านได้ฟังได้นะครับ โดยที่ฟรีครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเลย ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของคลิปการทำงานของพวกเรานะครับ โดยที่เริ่มที่คนแรกทางด้านบนซ้ายก็จะเป็น การชนกหรือว่าโบนัสนะครับ โบนัสจะทำหน้าที่เกี่ยวกับ วาดรูปประกอบแล้วก็ออกแบบตัวดีไซน์หนังสือทั้งหมด แล้วก็ทำการติดต่อกับมูลนิธิมูลนิธิหลวงตาน้อยในช่วงแรกนะครับ ต่อมาจะเป็นผมทางด้านบนขวานะครับ ผมธนภัทรหรือว่าเรโอนะครับ จะทำหน้าที่เกี่ยวกับ ติดต่อประสานงานกับกับทางด้านโรงพิมพ์เพื่อที่จะสั่งพิมพ์หนังสือนะครับ แล้วก็ ทำการติดต่อกับ มูลนิธิหลวงตาน้อยในช่วงท้ายนะครับ รับช่วงต่อจากโบนัสครับ แล้วก็ในส่วนต่อก็จะเป็น สองคนข้างล่างนะครับ ล่างล่างซ้ายจะเป็นธนดลหรือว่าเจ ทางด้านล่างขวาก็จะเป็นแคทรินหรือว่าเคสนะครับ ทั้งสองคนนี้จะทำหน้าที่เกี่ยวกับ ออกแบบดีไซน์เนื้อเรื่อง แล้วก็คิดคำศัพท์ที่จะแทรกเข้าไปในเนื้อเรื่องนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัวอย่างนิทานนะครับ นี่ก็จะเป็นภาพตัวอย่างนิทานบางส่วนนะครับ ที่ กลุ่มของกลุ่มของเราได้นำมาเสนอนะครับ ให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของขั้นตอนการประเมินผลนะครับ เมื่อหนังสือทั้ง ยี่สิบ เล่มนี้ครับ ได้ถึงมูลนิธิหลวงตาน้อยแล้ว เราจึงได้ติดต่อสอบถามกับทางมูลนิธิว่าหนังสือถึงมือเด็กๆแล้วหรือยัง แล้วก็ สอบถาม ข้อมูลจากมูลนิธิเพิ่มเติมนะครับว่า ตัวหนังสือเนี่ย เด็กๆโอเคไหมครับ เด็กๆชอบไหม มีปัญหาอะไรหรือเปล่า ได้ได้ตัวหนังสือมีปัญหาไหม หน้าไม่ครบ หรือว่า หรือว่าจำนวนหนังสือไม่ครบอะไรอย่างนี้ครับ
ค่ะเนื่องจากกลุ่มของพวกเรานะคะได้สร้างเพจ Facebook ขึ้นมา เราจึงจำเป็นต้องทราบเกี่ยวกับความพึงพอใจและคำแนะนำของผู้ที่ได้อ่าน กลุ่มของพวกเราจึงสร้างแบบสอบถามความพึงพอใจในรูปแบบของ Google Form นะคะ เพื่อเป็นการให้คะแนนและให้ผู้อ่านให้คำแนะนำเพื่อเป็นการปรับปรุงในครั้งต่อไปค่ะ ในส่วนของ Google Form ของเรานะคะ ก็จะมีการให้คะแนนในเนื้อหา ความคิดสร้างสรรค์ของภาพประกอบ ความเหมาะสมของเนื้อหา มีความหลากหลายของอาชีพไหม มีประโยชน์กับเด็กๆวัยที่กำลังมีความฝันไหม และให้ผู้อ่านนะคะ ได้แสดงความคิดเห็น ความรู้สึกหลังจากที่ได้อ่าน แล้วก็ให้คำแนะนำค่ะ หลังจากที่เราได้ให้ผู้อ่านนะคะทำแบบสอบถามไป แล้วก็ได้ผลการประเมินความพึงพอใจจากผู้อ่านทั้งหมด สิบสี่ คนนะคะ พบว่ามีผู้ให้คะแนนส่วนของความคิดสร้างสรรค์ของภาพประกอบ ห้า คะแนนคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดหก ของทั้งหมดนะคะ และ สี่ คะแนนคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ จากทั้งหมดค่ะ ส่วนต่อไปนะคะจะเป็นความเหมาะสมของเนื้อหา ห้า คะแนนคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ จากทั้งหมด และ สี่ คะแนนคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบแปดจุดหก จากทั้งหมดค่ะ มีผู้ให้คะแนนส่วนของความหลากหลายของอาชีพ ห้า คะแนนคิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้าจุดเจ็ด จากทั้งหมด สี่ คะแนนคิดเป็นร้อยละ เจ็ดจุดหนึ่ง แล้วก็ สาม คะแนนคิดเป็นร้อยละ เจ็ดจุดหนึ่ง ค่ะ ส่วนของความมีประโยชน์ต่อเด็กๆวัยกำลังมีความฝันนะคะ ห้า คะแนนคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ของทั้งหมดค่ะ ความรู้สึกของผู้อ่านนะคะ หลังจากที่ได้อ่านเราก็สรุปได้ว่านิทานเล่มนี้ให้ความเพลิดเพลิน และยังมีประโยชน์อีกด้วยนะคะ เพราะว่าทำให้ได้ทราบเกี่ยวกับอาชีพต่างๆ อีกทั้งวิธีการไปสู่อาชีพนั้นๆด้วยค่ะ การทำหนังสือนิทานให้น้องๆของเราครั้งนี้นะคะ ก็ได้จบลงด้วยดี ขอจบการพรีเซนต์เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ